สวัสดีอาจารย์ที่เคารพนะครับ แล้วก็เพื่อนๆทุกคน ผมนายอาทิตย์ เยาวศรี รหัสประจำตัวนักศึกษาครับ ศูนย์หกเก้า วันนี้ผมจะมาท่องสูตรคูณถอยหลังนะครับ สิบสอง สิบสอง เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ สิบสอง สิบเอ็ด เป็นหนึ่งร้อยสามสิบสอง สิบสอง สิบ เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ สิบสอง เก้า เป็นหนึ่งร้อยแปด สิบสอง สิบสอง แปด เป็นเก้าสิบหก สิบสอง เจ็ด เป็น เป็นแปดสิบสี่ สิบสอง หก เป็นเจ็ดสิบสอง สิบสอง ห้า เป็นหกสิบ สิบสอง สี่ เป็นสี่สิบแปด สิบสอง สาม เป็นสามสิบหก สิบสอง สอง เป็นยี่สิบสี่ สิบสอง หนึ่ง เป็นสิบสอง ท่องเสร็จแล้วครับ ขอบคุณครับ ไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนครับ สุดท้ายก็ต้องแพ้ลาครับ เพราะว่าลาไปก่อน